สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกั๊ก knitting นะคะ ลายพื้นฐานเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะถักตามนะ รหัสคลิปคือ VE ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สี่ หลังจากที่เราถักสีชมพูนะคะ ความสูงของสีชมพูวัดตั้งแต่จุดที่มีการเปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ จนถึงด้านบนสุดเลย ได้ทั้งหมด เก้า เซน เวลาเราวัดนะคะ ให้เราวัดขึ้นมาถึงห่วงข้างบนนี้ด้วยนะ อย่าวัดแค่ตัวเนื้อวัดแบบนี้เลย ได้เก้าเซน พอได้เก้าเซนเสร็จแล้วพี่เมย์จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า สีฟ้าจะถักหกเซนนะคะ ต่อจากสีฟ้าเสร็จแล้ว เราก็จะแบ่งออกเป็นชิ้นงานด้านหน้ากับด้านหลัง วิธีเปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็น marker ห่วงสุดท้ายก่อนที่จะถึง marker ค่ะ เราจะสลับสีตรงนี้ นี่นะคะเวลาเราจะสลับสี เราจะเอาไหมที่เราจะถักใส่ไปพร้อมกันเลย แล้วมันจะออกมาเป็นสองเส้น แล้วแถวต่อไปถึงจะรวบเหลือเส้นเดียวนะคะ นี่นะ พี่เมย์ป้อนไหมพร้อมกันสองเส้น เวลาป้อนทบข้างหลังแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นห่วงก่อนที่จะถึง marker เราจะถัก knit โดยที่ใช้ไหมสองเส้นมันจะเป็นสีชมพูกับสีฟ้าคู่กันเลยนะ ถัก knit พร้อมกัน งานมันจะออกมาเป็นสองเส้นแบบนี้ พอเป็นสองเส้นแบบนี้เสร็จแล้วเลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ เอาสีใหม่ขึ้นมาข้างบน เราจะถักลายที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนสีพาดไหมขึ้นมาถักลาย purl แล้วเราก็จะใช้ตัว loop ด้วยนะคะ loop พี่เมย์ loop ด้านเดียวนะคะ ไม่ได้ loop สองด้าน ถ้า loop สองด้านเขาเรียก magic loop นะ เราจะ loop หรือไม่ loop ก็ได้นะคะ ถ้าเรา loop สิ่งที่เราจะได้ก็คือเวลาเราถักเนี่ย มันจะได้วงแคบ การ loop ใช้สำหรับเวลาเราเอาเคเบิลเส้นยาวๆมาถักอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการที่จะถักวงแคบ มัน loop ได้ทั้งด้านเดียวและสองด้าน อันนี้พี่เมย์ loop ด้านเดียว คุณเห็นตัวที่ loop ไหมคะ อยู่ซ้ายมือ ขวามือเป็นเคเบิลที่เราถัก พอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะ อันนี้ลาย purl นะคะ ลาย purl แทงขึ้นค่ะ พอถักแบบนี้เสร็จแล้ว ห่วงมันจะหมดจากไม้นิด เราจะต้องลูปคืน เวลาเราลูปคืนนะคะ ดันห่วงตัวนี้ออกมา อย่าดึงนะคะ เอามือจับตัวนี้ ตรงนี้อย่าดึงบ่อย เพราะว่าถ้าเราดึงบ่อยเนี่ย มันจะหลุดได้นะ เราเอามือเราจับตัวนี้ แล้วดึงแบบนี้ค่ะ ถ้าจะดึง ดึงที่ตัวเคเบิล อย่าดึงที่ไม้นิด เราจะลูปกลับมา เพื่อให้ทางที่เราจะถักตัวนี้เป็นเส้นยาว แล้วเราก็ดันตัวนี้เข้าไป อันนี้อย่าดึงนะคะ ใช้ดัน ดันเข้าไป พอดันเข้าไปเสร็จแล้ว ถ้าดึงดึงตรงที่เป็นเคเบิล ดึงเพื่อให้วงมันแคบมาแบบนี้ พี่เมย์จะชอบถักไม้นิดที่เป็นวงแคบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราจะถักนะ ถ้าเราต้องการให้ตัวเนี้ยมันไม่กาง เราจะต้องเอาเคเบิลเราพาดมาแบบนี้ เอานิ้วโป้งเราจับไว้ แล้วเวลาจะถักมันจะอยู่ท่านี้ ไหมมันจะอยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าเราถักลายเพอ เราก็ถักลายเพอเราต่อ เวลาถักไหมมันต้องมาด้านนี้ เนี่ยสลับไหมให้ดี ไหมต้องอยู่ด้านนี้นะ ไหมไม่ได้มาเกี่ยวกับตัวเคเบิลนะคะ ไหมไปอยู่ที่งาน แล้วถักลายเพอค่ะ เอานิ้วโป้งกดไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งปล่อย เพื่อบังคับลายให้มันชิดกันก่อน ตัวเนี้ยมันจะไม่กางออกเห็นไหมคะ เราจะถักไปแบบนี้สักประมาณ สามถึงสี่ ตัวค่ะ แล้วเราค่อยปล่อย เนี่ยค่ะ ปล่อยได้เลย พอเราปล่อย มันจะออกมาเป็นสองวง วงหนึ่งก็คือตัววงที่เราจะใช้ในการถัก อีกวงหนึ่งก็คือเคเบิลที่เราดึงมันออกมา แบบนี้ วิธีถักด้วยการลูปแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ไม่ต้องไปดึงห่วงอะค่ะ ห่วงมันจะรอเราถักอยู่ในนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวเคเบิลยาวเราจะต้องรูดห่วงนะคะ มันเหมาะกับเวลาเราจะถักไหมที่มันเป็นไหมนิ่มๆอะ อย่างเงี้ยค่ะ ที่ถักอยู่ ไหมพรมอย่างเงี้ยค่ะ ใช้วิธีลูปอย่างเงี้ยจะถักถนัด มันก็จะคล้ายๆกับเราใช้ตัวที่เป็นเคเบิลเส้นเล็ก เส้นสั้นนะคะถักคล้ายกัน แต่อันนี้เรามีเป็นเคเบิลเส้นยาว เราก็สามารถถักวงแคบได้ เราก็ถักด้วยลายเพอวนรอบ เดี๋ยวดูตอนที่มันมาชนกันนะคะ มันจะมีเทคนิคในการหลบไหม เราถักลายเพอนะคะ วนมาจนมาถึง อันนี้เป็นห่วงที่เราเริ่มนะ ที่มีสองเส้นนะเราถักห่วงนี้ก่อน อ่ะ ทีนี้มาดูสองเส้นนี้นะ สองห่วงนี้ เราจะสลิป สลิปห่วงสีชมพูนะคะ แล้วถักเพอห่วงนี้ พอถักห่วงเพอเสร็จแล้ว เราจะยก นี่นะ เราจะยกห่วงสีชมพูตัวนี้ที่เราสลิปนะคะ ข้าม แล้วเราจะตัดสีชมพู ตัดเลยนะ อ่า ทีนี้ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นสีฟ้านะ เราเลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้ว ปัดไหมลงไป ลายที่จะถักอันต่อไปมันจะเป็นลาย knit ห่วงแรกนะคะ เราจะสลิป เราจะไม่ถักนะ เราจะเลื่อน แล้วเราถักห่วงที่สอง ถักด้วยลาย knit ค่ะ สลิปห่วงแรกเพื่อไม่ให้มัน เพื่อจะเขาเรียกหลบด้ายค่ะ หลบไหม เพื่อไม่ให้มัน เห็นตรงที่เราเปลี่ยนสีใหม่ หลังจากนั้นเราก็ถักนิดวนรอบ พอถักนิดวนมา จนมาถึงตรงที่เราลูป เดี๋ยวไหมตรงเนี้ยมันจะหมดนะคะ แล้วมันก็จะคืนเส้นลูปออกมาเหมือนเดิม เวลาถักเราอย่าเอามือเราดันตัวนี้นะ เพราะถ้าเราดันบ่อยๆเราจะเจ็บนะคะ เพราะหัวมันเป็นหัวเหล็กนะ เนี่ยถ้าประคองประคองไหมอย่างประคองเข็มอย่างนี้ได้ค่ะ เนี่ยประคองดัน แต่อย่าไปถูกไอ้ตรงที่แหลมๆ พอมันหมดตัวนี้ เราก็ดึงตัวนี้ออกมา ดึง แล้วก็จับตรงเคเบิลนะคะ แล้วเราถึงจะรูดได้ รูดตัวนี้มันจะเข้า นะคะ แล้วเราก็ดัน เนี่ย พอดันเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็รูด พอรูดเสร็จแล้วเราก็พาด ลายเป็นลายนิดนะคะ ก็เราถักประมาณ สามถึงสี่ ตัว เราค่อยปล่อย นิ้วโป้งยังกดลาย กดตรงเคเบิลไว้ นะคะ กดเคเบิลไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อย ประมาณสี่ตัวแล้วค่อยปล่อย มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ ถ้าเราถักโดยที่เราไม่กดเคเบิลนะคะ ตรงช่วงที่เป็นรอยต่อมันจะห่าง หลังจากนั้นก็ถักลายนิดวนได้เลยค่ะ พอมันถักวนมา จนมาถึงตรงนี้ เราก็ถักวนปกติเลยนะ ไอตัวห่วงตัวนี้มันก็จะกลายเป็นลายนิด เราจะยกแค่แถวที่เป็นแถวที่สองนะคะ หลังจากนั้นนะเราก็ถักนิดวนรอบ อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ เราก็จะถักสูงขึ้นไป ทีนี้จำนวนแถว จำนวนแถวตรงนี้นะ ถ้าเราถักทั้งหมดเก้าแถว เอ้ยเก้าเซนนะคะ เก้าเซนถ้านับจำนวนห่วงเนี่ยพี่เมย์ได้สิบเจ็ดแถว แล้วสีฟ้าเราจะถักแค่หกนะคะ ถ้านับจำนวนของตัวแถวที่ถักสูงขึ้นไปเนี่ย จะความสูงสิบสามแถว ตอนนี้เราก็ถักสีฟ้าไป นับรวมได้สิบสามแถวนะคะ แล้วสีต่อไปจะเป็นสีม่วง ตอนที่เราจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เราจะแบ่งชิ้นงานออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่เป็นด้านหน้ากับส่วนที่เป็นด้านหลัง เราก็นับจำนวนห่วงเราก่อนนะว่าจำนวนห่วงเราทั้งหมดตอนที่เราเริ่มต้นอ่ะ ทั้งหมดกี่ห่วง ของพี่เมย์ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกห่วงหารสองก็จะได้เจ็ดสิบแปด ของคุณก็เอาจำนวนห่วงที่คุณเริ่มตั้งแต่ต้นนะคะ ตั้งหารด้วยสอง แล้ว อี พี ต่อไป อี พี ห้า เราจะมาแบ่งชิ้นงานออกเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง การถักจะเปลี่ยนไปจากการถักวนวงกลมเป็นการถักพลิกกลับไปมานะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถัก ผังลาย อัลบั้มของคลิปวิดีโอ ข้อมูลทั้งหมดเลยของตัวเสื้อ VE ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอคำอธิบายจะโชว์ออกมาค่ะ คุณสามารถตามข้อมูลไปดูได้ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดเป็นสมาชิกของช่องได้นะคะ ตอนนี้ช่อง YouTube Mathineehandmade สมัครสมาชิกได้แล้วนะคะ เดือนหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะคะ หรือแทนคำขอบคุณหลังจากที่คุณดูคลิปวิดีโอโดยการกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ